บิวมาว่าเฮ้ยพวกเราสามคนเนี่ยนะ
เออ
มี character ชัดเจน
ใช่
มีเสน่ห์เพื่อจะเข้าคำว่าเพื่อจะเข้า
แล้ว ใครพาออกทะเลใคร
มึงนั่นแหละพี่โน่
เออ แล้วใครบอกว่าจะประคอง แล้วใครที่เป็นคนลวน
ผมไม่ได้ลวนผมแค่อยากให้เขาได้รับทุกข้อมูลข่าวสารครับผม
ฮะ สนุก ใช่
ก็นี่แหละก็คือย้อนกลับมานะ
อ่า
ย้อนกลับมาตั้งแต่
อ่า
ในคลินิกนะ
ครับ อ่า
กลับมาที่ว่าพวกเราสามคนคือ the best
อ่า
จำได้ไหมจำมุก the best ได้ใช่ไหมแล้วคุณจำที่พวกเราหล่อไหมครับได้ถูกไหม
ใช่ อ่าได้
อ่ะย้อน
อ่า
อ่ะกลับมา
พวกคุณย้อนกลับมาย้อนกลับมา
กลับมา
พวกเราคือที่สุดของที่สุด
ย้อนกลับมาปั๊บ ถูกต้อง
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ
เพราะพวกเราอ่ะที่พูด
โอเค
เนี่ย
มาทั้งหมดพวกเราคือ
ใช่
the best นี่ไงเขาเรื่อง
พอ มึงจะกลับบ้านกี่โมง ที่พูดดีที่สุดดีที่สุดเวลารวมกัน3คนปั๊บแล้วพวกคล้ายๆอะไรคล้ายๆ
อเวนเจอร์
ไม่ใช่ประโยคนี้ของมึงพวกเราสามคนคือมึงจำได้ไหม กูบอกตรงนะวันนี้ถ่ายทอดทั่วประเทศด้วย กูว่ายน้ำคราวหน้าเขาไม่ศรัทธากูแล้ว เพราะกูมาเสียคนเพราะพวกมึงเนี่ยนะ จำนะ
อ่า
พอมีมุกขาว มุกขาวเสร็จปั๊บ
ใช่ครับ
สามคนครับมารวมกันดีสุดหล่อสุดเท่สุดร้องเพลงเพราะที่สุดมารวมกันพวกเราคล้ายๆคล้ายๆ
ครับ บอยแบนด์เลยครับ
โอ้ยพอออกนอกลู่นอกทางกลับมาก็โลกกันเชียวโลกกันลนกันไปกันมา
เออ ยืนยันคำเดิมนะครับใครที่มีนัดนะครับ
ครับ
เลื่อนนัดเลยนะครับแล้วก็กลับก่อนเลยนะฮะ
นี่เราร้องไปกี่สิบเพลงยังเนี่ย
ยังเพลง 3
เพลงที่ 3
ใช่
โอเค
อ่ะ
บอยแบนด์
นี่คือ
พวกเราคือบอยแบนด์ป่ะพี่
แน่นอนก็เพราะว่าพวกเรา
เออ
บอกตรงนะคือหน้าตามึงนะมึงไม่มีอะไรในหัวมึงเลยตอนนี้ตามึงลอยมากนี่นะ กลับมา พวกเราคือบอยแบนด์เพราะว่าพวกเราเฮ้ยกัน ด้วยกัน
เฮ้ยพวกเราเป็นบอยแบนด์เว้ย
เพราะพวกเราคือบอยแบนด์ในตำนาน
เออ
ใช่เว้ย
จริง
บอยแบนด์ในตำนาน
เฮ้ยสุดยอด
เอากูบอยแบนด์ในตำนานแล้ว
นี่คือบอยแบนด์ระดับตำนาน
เออ
ไม่เชื่อคุณดูท่าเดินของเราครับ
โอ้โห อ่า
เป็นไงล่ะ
เป็นไงงงว่าเดินทำไมใช่นี่ก็งงเดินทำห่าอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยว ออกทีวีคุณต้องหายไม่ใช่เหรอ
โทษครับเขามีเซ็นเซอร์
หมายถึงว่าฝนตกมาหาใหญ่เลย
ฝนตกมาหา
ใช่
อ๋อเบอร์มาก
ฮ่าฮ่า ครับผมนี่ไง
โอ้เท่ว่ะพี่
คือการที่เป็นบอยแบนด์ที่ถูกต้องคุณเดิน
เดินอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ไหลคุณต้องไม่เท่ากันบอยแบนด์
เดี๋ยว คนอะไร เดินอย่างนี้ไม่มี
แหมอย่าพูดอย่างนั้นมึงจำตอนถ่ายปกครั้งแรกได้ไหม
อ่า
ตอนเดอะสตาร์ปี6อ่ะโอ้โหถ่ายไป3ชั่วโมงครับผมไอ้กันครับเขาบอกให้เดินอย่างนี้ ไปนี่เลย
เก่งไงเก่งไงเด็กบ้านนอกไง
ไม่ได้มีความเป็นธรรมชาติเลย
อย่าเพิ่งไปถ่ายปกบอยแบนด์
บอยแบนด์
ใช่
นี่ดูครับท่าเดินของเรา ผมบอกได้เลยว่าแค่ท่าเดินของเรานะครับ
เฮ้ยเท่ว่ะพี่
คำว่าบอยแบนด์มันชัดเจนมากๆ
เหมือนหาหนูเนี่ยนะ
ซึ่งวันนี้ครับเราสามคนจะมาเดบิวต์
บอกเข้าไปเนาะบอกเขา
บอยแบนด์ของเราให้ทั้งโลกได้รู้ว่านี่แหละคือ legend บอยแบนด์ระดับตำนานพี่โน่
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าเพลงกูยืนผิดบล็อก
เฮ้ยผิดบล็อกผิดบล็อก ย้ายบล็อกย้ายบล็อกย้ายบล็อก คอนเสิร์ตนี้นะครับบอกให้รู้ว่า อะไรก็ได้แล้ว อ่ะอันนี้ถูกบล็อกยัง
ถูกแล้วถูกแล้ว
และนี่ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง มึงจะไปวิ่งผลัดที่ไหนฮะมึงเตรียมรับไม้เหรอ
ยืนเท่ๆ
ยืนแบบบอยแบนด์เคยดูบอยแบนด์ไหมเนี่ย
ก็ท่าตามพี่เมื่อกี้
รู้จัก BTS ไหม BTS อะ
อ๋อที่ต่อนาที
อ๋อเกาหลี
อะไรนะ แป๊บนึง เฮ้ยอะไร
ไม่น่าจะไม่ดังกับมุกแผ่วเลย
เฮ้ยคืนตังกูดูได้ไหมวะ
ปล่อย เป็นไงครับบัตร 4,500 กำบัตรในมือไว้ให้แน่นครับกำบัตรมือไว้ให้แน่น แล้วบอกกับตัวเองว่ากูจะไม่โยนขึ้นมาบนเวทีกูจะไม่โยนเก็บไว้เก็บไว้จับไว้ครับผมกลับมาที่บอยแบนด์ในตำนาน
ตอนนี้ได้ ยืนมันต้องยืนยังไงนี่ไหล่ต้องไหล่ซ้ายต้องนำนิดนึง ก้มหน้านิดนึงแบบหาเหรียญหาเหรียญ
บางทีไม่ได้มีอะไรเข้าตาหรอกแต่ต้องปัดไว้ก่อน
จมูกก็ไม่มีอะไรต้องปัดจมูกไว้ก่อน เอาละครับ ทุกท่านครับ Ladies and gentlemen
อย่าหัวเราะเกินหน้าเกินตารอบแรกเขา
the next song ก็คือ เป็นไงมีเสน่ห์เขาเรียกว่าบอยแบนด์ได้ลูกครึ่งไทย
บอกกูหวังจะพึ่งมึงนะ มึงก็เป็นไปกับมันดี
โอเค เข้าเพลงครับและนี่คือบอยแบนด์ ระดับตำนานครับ สุดขอบฟ้าหรือใต้ธารา หมื่นภูผาร้อยพันดาราดับลงมืดมนเพียงใด เราสองต้องมาเจอกัน คงเป็นเพียงเพราะหัวใจเธอและฉัน อยู่เคียงกันจะพบชาติใดไม่มีวันไกลกายผูกใจ พันหัวใจเคียงกัน โอ้ ไม่ว่าด้วยเหตุ อันใด เหตุอันใดฉันจึงได้พบสบตาของเธอ เพียงแวบเธออยากเคียงชิดคู่และคอยเฝ้าดูแลตลอดไป เหตุอันใดภาพเธอยังตรึงอยู่ในหัวใจ เหตุอันใด หรือจะเป็นดังพรหมจัดวางและคอยสรรสร้างให้เราได้เจอ หรือว่าพรหมขีดไว้เสมอให้เราเจอกัน หรือเป็นผมผูกใจเราสองแม้ไกลเท่าใดต้องมาพบกัน และเหตุนั้นจึงทำให้ฉันได้พบเธอ สุนขอฟ้าหรือใต้ธาราหรือภูผาร้อยพันดาราดับลงมืดมนเพียงใด เราสองต้องมาเจอกัน คงเป็นเพียงเพราะหัวใจเธอและฉันอยู่เคียงกันจะพบชาติใด ไม่มีวันไกลกายผูกใจกัน
หัวใจเคียงกันไม่ว่าด้วยเหตุอันใด Come on Hey yeah.
ไม่ว่าจะมีภัยอันตรายอันใดก็ตามเธอจะเป็นกี่ไรก็เป็นกี่วันก็มองหาใครไม่เจอขอเพียงเธอเชื่อใจฉัน เมื่อนั้นเธอจะได้รู้ว่ามีฉันใกล้ใกล้เธอ
ตลอดเวลาไม่เสื่อมคลายจะกี่หัวกี่วันฟ้ากอดที่ไม่คลายไม่จางหายจุดจนฟ้าดินสลายฉันรักเธอ
Yeah, I love you baby.
ฉันรักเธอ
แม้ว่าคุณจะดูมันก็ผิดถูกแต่การน่ารักมันเป็นชีวิตหากเป็นหนังสือคุณต้องพลิกดูตอนจบส่งเราที่ชีวิตคู่หากคุณไม่เชื่อคุณต้องพิสูจน์เพราะการกระทำมันก็ตีถูกเพราะตาตีจูบลองตีจูบจนกว่าสองเราจะได้เคียงอยู่ ดูเหมือนว่าโลกกลมจะว่าบังเอิญก็เกินไป ที่เดินไกลเพราะมันทำให้ฉันเพลิดเพลินใจภาษาและความดาวที่เข้ามามันยังไม่เกินใจ ฉันรักเธอฉันรักเธอ
เป็นดังพรหมจัดวางและคอยสรรสร้างให้เราได้เจอ หรือว่าผมคิดไว้เสมอให้เราเจอกัน
หรือเป็นพรหมผูกใจเราสองแม้ไกลเท่าใดต้องมาพบกัน และเหตุใดจึงทำให้ฉันได้พบเธอ
ขอดูมือหน่อย
ขอบฟ้าหรือใต้ธาราหรือภูผาร้อยพันดาราดับลงลึกลงเพียงใด เราสองก็มาเจอกันคงเป็นเพียงเพราะหัวใจเธอและฉันอยู่เคียงกันจะพบชาติใดไม่มีวันไกลกายผูกใจพันหัวใจเคียงกันไม่ว่าด้วยเหตุอันใด
สวยมากครับ
ไม่ว่าด้วยเหตุอันใด ไม่ว่าด้วยเหตุอันใด
เป็นไง
สุดยอดอ่ะ
เป็นไง สุดยอดถามว่าอายไหม
เออ
ก็มีบ้างนิดๆแต่ทุกอย่างโดยรวมมันโอเคอะ
เป็นไงลิศ
ไม่เห็นอายเลยครับ
เงียม
ผมรู้สึกว่าผมเท่มากเมื่อกี้
ถูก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 จังหวะนั้นพี่ชอบมากเลยที่ลิศแบบดีดอย่างเงี้ยโป๊ะ
เออ ใช่
สุดยอดมากทำได้ไงวะ
ไม่ได้ ผมว่าท่าคุณตลกสุดแล้วเมื่อกี้เนี่ยขอทีนึง
แต่โทษนะ
เคยเห็นต้องแบบส่งๆ
อันนี้คือถ้าดีดนิ้วหรือว่ากระตุกนะเมื่อกี้
จำ เหมือนจำได้ตอนโดนไฟช็อตไง
อ๋อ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 เออ
เอามาใช้บนเวที
เฮ้ยแต่ว่าพวกเราเหมาะไหมครับบอยแบนด์ โอ้เสียงแผ่วมาก
เออ
ครับพวกเราเหมาะไหมครับ
เอออันนี้
อันนี้ได้นะ
ถามอะไรก็ได้
ถามอะไรก็ได้
เออ
ถ้าเราออกบอยแบนด์กันพวกคุณจะ
แหม
ซื้อไหมครับอัลบั้มเรา อ๋อซื้อไปฟัง
ซื้อไปปาทิ้งมั้ง ก็ถามเปิดโอกาสให้เขา
อะไรเนี่ย
โอเค
เขาอยากจะอุดหนุน
เออ
เฮ้ยแต่น่าสนใจนะ
โอ้ยลองสามคนรวมกันเช่าเงินไว้ที่ไหนเนาะ
โอ้ โหธนาคารไง
มันจะมีสักวันไหมที่คุณจะไม่ขัดผม
ใช่
นะที่เราจะไปด้วยกัน
ผมเป็นตัวโง่ผมในตลกไงผมเล่นเป็นตัวโง่
อ๋อ
เออผมเล่นเป็นตัวโง่จริงๆผมรู้หมดแหละว่าอะไรยังไง
โอเคโอเคโอเค
เออ ไป
สุดยอด
ไป
perfect perfect day วันนี้
yeah
ครับผมครับ
ครับ
อ่ะเรื่องต่อไปดีกว่า
10 ปี
10 ปีทั้งทีนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ย คงมีคำถามในใจเราคุณถามนะครับว่าผมมองอะไรเหรอครับ
อะไรนะ
เมื่อกี้มีคนถามว่าเอ้ยเขามองอะไรกันตรงนี้
อ๋อ ไม่มีอะไรครับตรงนี้ไม่มีอะไรเลยครับ
เออ
ใช่ครับไม่เชื่อที่ลงไปให้ดูนะไม่มีเลยครับเนี่ย
เนี่ยตอน sound check ตอนซ้อมมึงไม่ทำ พอเล่นจริงปั๊บลงไป
มันลงไม่ได้
ขาแขนขาหักพวกกูอยู่กันแค่2คน เขาก็ซื้อบัตรมาแล้วไม่คิดไม่คิด
ผมกลัวคนดูเขาไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีอะไร
ครับมันเป็นตะแกรงครับเดินไปอีก3 เมตรครับ
ใช่ครับ
3 เมตรสูงกว่ามึง2 เท่าตายได้นะ คอหักนะ นี่พี่พูดเป็นห่วงไม่ได้ดุไม่ได้ดุไม่ได้ว่า
อ๋อเป็นห่วง ไม่ได้ไม่ดูนะไม่บูลลี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
สังคมเดี๋ยวนี้เขาไม่บูลลี่กันนะการที่เราเตี้ยเราผิดเหรอ
ใช่
มันไม่ผิดเข้าใจไหมอย่าไปว่ากันอย่าไปว่ากันตรงนี้เข้าใจไหม
อย่าไปว่ากันไม่เอา อย่าพูดเรื่องนั้นไม่ดี
มึงอยากจะเลือกเกิดได้มึงก็คงไม่อยากถูกไหมและถ้าเกิดว่าเกิดได้ก็คงไม่อยากเป็นแบบนี้มันไม่ใช่ความผิดของเองไอ้ฤทธิ์ คิดมากไปน้อง
โทษนะกูกลับไปบ้านกูเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งเป็นอย่าเพิ่งเป็นอย่าเพิ่งเป็น
เออ
รักกันไม่ว่าสูง
อ๋อรักกัน
ใช่
ต่ำอยู่ที่ตรงนี้
ใช่ใช่หัวนม
หัวนมว่า แล้วว่าแล้ว
เออ
ไปเรื่อยไปเปื่อย
อ่ะ
อ่ะ นี่ก็ซึมเลยซึมเลย10
ครับ
ไม่สนุกเหรอวันนี้
ปี 10 ปี
ฮะ
ไม่สนุก
10 ปี
10 ปีครับผมเชื่อว่าหลายคนมีคำถามนะครับที่อยากจะถามพวกเรา3คนคำถามบางคำถาม พวกเราไม่กล้าตอบ คำถามบางคำถามพวกเราตอบไม่ได้ แต่วันนี้เพื่อ 10ปี
ทำไมวันนี้กูรู้สึกอายกว่าเมื่อวานวะ พูดจริงนะ อันนี้เป็นความรู้สึกจากใจเลย
จริงเหรอ
ไม่ต้องอายพี่ไม่ต้องอายทุกคนในที่นี่เข้ามาเพื่อดูเรา เออ พี่จะเป็นยังไงเขาก็ดูเรามาตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่แรกเมื่อ10 ปีก่อน พี่ก็เป็นแบบเดิม
ใช่
เป็นแบบนี้ดีแล้ว จริง นี่คือบ้านของเรา
ใครจะรู้ไหมว่าตอนนี้กูน้อย
ลูกเหมือนแม่ที่ดูลูกอ่ะลูกเราจะแบบ
เดี๋ยว
อะไรกัน แย่งอะไรในบ้าน อย่าน้อยใจนะ
มึงพูดคนเดียวเลยคอนเสิร์ตเนี้ย กูไม่พูดแล้ว อันนี้กูน้อยใจจริงๆ
อ่ะมันพูดแล้วนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เป็นไร มันพูดแล้ว
ใจ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูพูดอะไรมึงไม่ฟังกู
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
กัน กัน
มึงกับกูไม่ได้คอนเสิร์ตนี้จบกันเล่น
อันนี้ถ่ายทอดสดเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กันแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยกูไหวก็ได้
อย่าเดินถอยหลังเดี๋ยวตกไฟไอ้สัตว์ตรงนะ
ทำไม
เป็นห่วง เห็นไหมกูสุดท้ายกูก็รักมึงเสมอ
พี่บอกแล้ว
ครับ
อย่าบูลลี่อย่าบูลลี่กัน
ผมไม่ได้บูลลี่ผมห่วงเพื่อน
มึงอยากขึ้นแฮชแท็กทวิตเตอร์ไหม อย่าทำอย่าทำอีก
ผม ครับ
อย่าทำอีก
แต่ผมห่วงเพื่อนนะเมื่อกี้
เรื่องสีผิวกูรู้มึงเลือกเกิดไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่ผิดไอ้น้องใจเองมันขาวสว่างพี่รู้ไม่เป็นไรไอ้น้องไม่เป็นไรเพิ่มแสงให้น้องผมทีนึง พี่รู้เอามือมาจับพี่รู้อ่ะเข้าเรื่อง10 ปีของน้อง10 ปีน้องพูดอะไร
ผมเข้า 10 ปีมาคูณ3แล้วตอนนี้30 ปีแล้ว
มึงเลือก
ผม3 รอบแล้ว
ได้
อ่ะ
มึงด้วย ครับ
เชิญอ่ะการ10 ปี10 ปี
คือคอนเสิร์ต10 ปีเนี่ย
พอ
ไม่จับกูไม่จับมึงจับอะไรบ้าเปล่า
เดี๋ยวนะพอเขาให้มึงไป มึงก็ไงมึงไปสุพรรณอีก
มึง
ไป
กูจะเล่น
10ปีครั้งที่ 4 10 ปีครั้งที่ 4
คอนเสิร์ตนี้ ให้คนสุพรรณดูอย่างเดียว
10ปี
พวกคุณไม่ฟังผมกูให้คนสุพรรณดูอย่างเดียว
10 ปี
คอนเสิร์ตนี้
ไม่ใครชอบอ่ะ
เหนื่อยใจ
เพิ่งผ่านมา3เพลงกูเหนื่อยกว่าครึ่งโชว์เมื่อวานนี้แล้วตอนเนี้ย อ้าวกัน
เป็นคอนเสิร์ตที่
10 ปี
10 ปีทั้งทีผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีคำถามในใจอยากถามเราซึ่ง เมื่อวานนี้บางคำถามเราได้ถามไปแล้ว บางคำถามเราได้แถไปแล้วนะครับบางคำถามเราตอบไปแล้ว
ใช่
วันนี้เราจะมาตอบกันอีกครั้งหนึ่ง
ได้
มีใครอยากถามอะไรไหมครับถามตรงนี้เลยก็ได้นะ พูดขึ้นมาเลยเราตอบได้หมดนี่คนนี้คนจริงอยู่แล้ว
เมื่อกี้ส่งมาให้พี่ แป๊บนึงพักหายใจนิดนึงแล้วก็แบ่งสมองแป๊บนึง
เอาไหมเอาตู้ออกมาไหมทีมงานครับผมขอคำถามวัดใจหน่อยครับนี่คือคำถามที่ผมทำรีเสิร์ชมาจากทั่วประเทศ นะครับผม
อ๋อ
เอาเวลาไหนไปทำ
โดย ผมมีทีมงานของผม
อ๋อส่งมา
เป็นรีเสิร์ชจากสุพรรณโพลของผมนะครับที่ เราได้ถามจากคนทั่วประเทศแล้วว่านี่คือคำถามที่อยากถามเรา3คนมากที่สุด
ครับ อ่า
นะครับทั้งหมดนี้มีทั้งหมด9คำถาม
ครับ
แต่ว่าที่เยอะเพราะว่าเราเอาแบบให้มันดูเยอะไป
อ่ะเป็น prop
Research ทั่วประเทศแต่ชื่อสุพรรณโพลเหรอ
ใช่ครับ เป็นหน่วยงานไง
มึงถามเฉพาะแถวสามชุกเปล่า
ทั่วประเทศทั่วประเทศ อ่ะใครตอบก่อน
เอา
เอาอีกแล้วเหรอ
มีวิธีปะล่ะ
ยังไงก็ได้
ใครจะเริ่มก่อน
ยังไงก็ได้อะไรก็ได้
อ่ะ
อะไรก็ได้
เออดูเขาดูลุกลี้ลุกลนว่ะเออ
สำหรับคนที่มาเมื่อวานฮึบ เงียบ อย่า spoil มุกโอเค
อ่ะ
สำหรับวิธีการในการ random ว่าใครตอบก่อนตอบหลังนะครับผมได้นำวิธีการที่ทันสมัยที่สุดและเที่ยงตรงที่สุดในโลกมา ได้รับการยอมรับจากองค์การนาซามาแล้วว่านี่คือวิธีการที่ดีที่สุดนั่นคือวิธีการอนากะ
อ๋อ
ฮึบฮึบฮึบ
บอกตรงนะ นอกจากจะไม่ไว้ใจพวกมึงวันนี้กูยังไม่ไว้ใจพวกเขาอีก
ใช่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 คือผมมันเล่นลำบากด้วยหรอปะ
ไม่มันหนักเหมือนกันนะ
นั่นคือวิธีการที่เรียกว่าอนากะ
โอ้นั่นก็
you know
คุ้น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 
เคยได้ยินไหมครับ
ช้าช้าดิช้าช้าดิ
อนากะ
ช้าช้า
โอน้อยออก ทำไมไม่เปลี่ยนมาอันนึง
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้
ไม่เป็นไรนะ อ่ะโอน้อยออกกัน
เออ
ใครเริ่มก่อนเริ่มหลัง
มึงลองแบบโอน้อยออกแบบคราฟดิ
ฮะ
จะได้ไงอะไรที่มันไม่ได้มันก็เล่นแบบคราฟไง
พอแล้วพอแล้ว
คุณน้อยออก เออไม่ได้เหมือนกันวะ
ไม่ได้ มาใครก่อนใครหลัง
อะไรพี่
ฮะ
เป็นไร
อาย
รู้สึกเหมือนตอนกูขึ้นเวทีตอนประมาณอนุบาล2แล้วกูจำท่าเต้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มา
มา
อ่ะ
The show must go on มา
โอ้น้อยก็
อ่ะมึงเริ่มก่อน
อ่ะใหม่เลย
มึงเริ่มก่อน
กูออกขาวเหมือนกันสามคน
อ้าวพี่โน่ขาวกูขาวมึงดำ
อะไรมึงกับกู
อะไรวะ
คอนเสิร์ตนี้จบกันนะลิศ
เอ้ย
กูออกหงายกูแบมือหงายแต่ว่าผิวกูดำมึงกำลังบูลลี่กูลิศ
ไหน ไหนเอามา การ
คอยดูนะคลินิกมึงจะเป็นคลินิกที่คนดำไม่เข้ากูบอกเลย
การกูแค่ตาฝาดกูแค่ตาฝาดให้โอกาสกูก่อน
เราลอยมาผิดพลาดกันแน่นอน
ใช่ขอโทษ
อย่าบูลลี่เขาอีก
ได้พี่
อย่าให้เกิดขึ้นอีก
ไม่ทำแล้วดิไม่ทำแล้ว
นะ
ดิไม่ทำแล้ว
ให้หมดแค่นี้
นี่แค่มองตาฝาดไปเมื่อกี้
อย่าได้ยินคำนี้อย่าพูดคำว่าดำให้ผมได้ยิน
ได้ครับ ครับ
เข้าใจไหม
นี่จะไม่พูดว่าดำ
ไม่ต้องห่วงกันจะไม่มีคำว่าดำอีกต่อไป อ่ะคุณโดนคุณแพ้ใคร เชิญ
คุณนี่ถ้าคุณเปลี่ยนชื่อได้คุณน่าจะชื่อเสี่ยมแล้วคุณนะ เฮ้ย
ใครจะหยิบ
ไม่เอาคำถามแบบเมื่อวานแล้วนะ
ทำไมคำถามอะไรเมื่อวาน
ไม่ต้องห่วง
อะไรอะศิลปินหญิงที่ผมชอบที่สุดอะไรอะแล้วคุณก็มาตอบ มารีวันอะ
โอเค โอเค งั้นไม่ต้องจับเลย
มึงจะเว้นทำไม
ไม่ต้องจับเดี๋ยวได้คำถามเดิม เดี๋ยวได้คำถามเดิมพี่เปลี่ยนใหม่ให้
โอเค ได้
ศิลปินชาย ศิลปินชายที่อยู่ในใจคุณ
โอเคอันนี้ อันนี้โอเคอันนี้โอเค
คำถามนี้ศิลปินชายที่อยู่ในใจคุณคือใครครับ
อันนี้กูก็รู้ กูเป็นเพื่อนมึงมา10 ปีกูตอบได้
อ่ะแกมึงเอาอีกแก มึงเอาอีกแล้ว
กูรู้ใจมึง
อ่ะใคร
มาลีฮอนน่า
มึงเว้นวรรคเพื่อ
กูมีโรคประจำตัวเป็นโรคหอบ แล้วกูพูดประโยคยาวๆไม่ได้ มันจะต้องหายใจก่อน
เมื่อกี้ยาวมากเลยมารีวันน่า
อ้าว
มึงพูดมายาวตลอดต้นคอนเสิร์ตมึงไม่เป็นโรคมึงมาเป็นตอนเมื่อกี้นี้
เออเป็นโรคมาลีฮอนน่า
กูจะยังไงกับมึงดีวะ
พี่มันเป็นโรคประจำตัวพี่ต้องเข้าใจ
อ่ะ
เออ
แล้วสรุปคุณชอบใครมารีฮอนน่า
โอ้โห เออพูด
คุณชอบ
ติดถูกแล้ว
ผมไม่ได้คิดจะแกล้งอะไรเขานะเขาไม่ได้เป็นโรคหอบ
โอเค มิสมาริโอน่า
ครับ
ครับผม
ก็ฟังเพลงเขาอยู่
ชอบ
ครับ
แต่ว่าที่ชอบก็ชอบหลายคนชอบพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด
ธงชัยแมคอินไตย์
จากเพลงอะไรชอบเพลงอะไร
โอ้ยหลายเพลงหลายอัลบั้มเขาตั้งแต่ผมฟังตั้งแต่สมัยครับ
อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยชอบไหมอยู่คนเดียว
อยู่ คำถามเอาของมึงเลย เอาคำถามมึงเลย
ถาม
แล้ว
กูอยากรู้ว่ามึงชอบเปล่าเพลงพี่เบิร์ดมันเยอะแยะ
แล้วใครต่อ
เออ ครับ
โอ้
อ๋อเป่ายิงฉุบ
ลิฟกลับมาลิฟ นะ โอเค
น่ะ
จบกูชนะ
ค้อนชนะกรรไกร
กูชนะ
ทำไม
มึงเชื่อกูดิ
เอ้า
เนี่ยตอนเนี้ยออกมาแล้วปั๊บเนี่ย
อ้าว
ไปแล้วตามึงเนี่ยไปแล้ว
ทำไมวะ
เนี่ยปั๊บ ดับแล้วดับแล้วเนี่ยตาบอดแล้ว
เอ้ย
ปั๊บจบ
ดูนี่คุณดูสามชาติมากไปป่ะครับเนี่ย
ลิดก่อนลิดก่อนถามลิด
อ่ะ โอ้โหเขย่งด้วย ไม่ใช่กูแค่
ทีมงานครับข
ให้กูช่วยอะไรไหม
อถุงทรายก็ได้ครับขอถุงทราย
เนี่ยโทษทีนะเวลาพวกคุณบูลลี่ผมเนี่ยผมเคยโกรธไหมผมเคยต้องออกไปน้อยใจอะไรไหม
เออ ไม่เคยน่ารักที่สุดเลยเชิญครับ
ฮะ
โอเคลิดโอเค
มึงพูดเหมือนกูเป็นลูกมึงเลยเหรอเมื่อกี้
เพื่อนดู
เอาอ่านให้หน่อย
แล้วให้ใครอ่านไม่ให้ใครอ่านก็ต้องให้คู่จิ้นของเขาอ่านกูก็ เหมือนกูเป็นหัวหลักหัวตอยืนอยู่ตรงนี้ อ่ะอ่านไป
มึงนี่น้อยใจได้ทุกเรื่องจริงนะ
เออ มันอะไรวะกัน
เชิญครับ
10 ปีอสรพิษกันลิโนโชว์สู้ๆนะ
ไม่ใช่ อันนี้กำลังใจ
เอาอันที่มันเป็นคำถามมาดิ
อันนี้กำลังใจผมบอกว่ามี9คำถามไง ที่เหลือเป็นเขียนกันเอง
ไม่ต้องบอกเขาทุกอย่างก็ได้ อ่ะ อ่านซะ อ่ะให้กูอีกอ่ะมา คำถามคือ
เฮ้ยทำไมต้องมายืนอ่านตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้แหละ
โอเค อ่ะ
เชื่อไหม อันเนี้ยมันก็ไม่รู้
อ่ะ
ตอบตามความจริง
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดี
เออ
ก็10 ปี 10 ปีถ้าผมจะมาถามคุณว่ารักแฟนคลับขนาดไหนมันก็คงไม่ใช่ถูกไหมครับ อันนี้ผมถามตอบตามความจริงเอาความจริง ถ้ามีเรือ
อ่า
บนโลกใบนี้น้ำท่วมหมดทั้งโลกแล้ว
อ่า
มีเรืออยู่2 ลำผมไม่จำเป็นต้องอ่านเลย
ครับ
เพราะผมคิดเมื่อกี้เนี่ยคิดเลย
ให้กูจับทำไม
ไม่
ถ้ามี
คือกูให้ดูเลยว่าอันเนี้ยก็คือกำลังใจเหมือนกัน
ถามว่า
อ่า
ให้กูอ่านทำไม
เออ
ถ้ามันเตรียมคำถามอัน9คำถามให้กู
เออ
ผมจะไม่ว่าคุณเลยสิ่งที่มันหยิบมาให้ผมอ่านให้ฟังไหม10 ปีอสรพิษกาลิโนโชว์สู้ๆนะ อ่ะไม่เชื่อไม่เชื่อ ผมพูดจริงไหม จริงไหมครับ ผมไม่ได้โกหกดังนั้นผมจำเป็นต้องคิดคำถามนี้ขึ้นมาถ้ามีเรือ2
อ่ะ
ลำน้ำท่วมโลกใบนี้
เออ
ลำหนึ่งเป็นลำที่แฟนคลับอยู่
โอ้ยากอ่ะ
ยังคำถามยังไม่จบ
อีกลำหนึ่ง กันพายอยู่ แฟนคลับที่เขาถือป้ายไฟนิดเนี่ยอยู่ลำหนึ่งกันอยู่ลำหนึ่ง เรือดันล่มพร้อมกัน สองลำ เรือล่มสองมึงมีอีกลำหนึ่ง คุณจะเลือกช่วยใครเลือกช่วยได้เฉพาะกลุ่มเดียวคนเดียว เลือกกันหรือแฟนคลับ
คิดดีๆนะ
ลิศ
คำถามนี้ละเอียดอ่อนนะคิดคำตอบมึงตอบดีๆ
ห้ามโกหกตกจากใจ
ลิศ จะช่วย ตัวเองครับ
นี่คุณอย่าบอกนะว่าคุณจะ
เฮ้ยเดี๋ยว นี่มันเกินเลยกันไปมากแล้วนะ
ผมเซ็นเซอร์ตัวเองผมไม่ได้ให้เขา AIS เซ็นเซอร์ผมเซ็นเซอร์ตัวเอง
อ๋อโอเค
ไม่ใช่
หมายถึงว่าคุณก็ต้อง
ผม
ยังไง
มี
ต้อง
ยังไงคุณ
อะไร
ช่วยเหลือตัวเองก่อนเพราะผมเป็นหมอไงผมมีความสามารถในการช่วยคนอื่นต่อผมก็ต้องช่วยตัวเองให้ก่อนเรือผมก็จะล่มเหมือนกันถูกไหม
อธิบาย ไม่ล่มเรือมึงไม่ล่ม
อ่ะ ไม่ล่มไม่ล่ม
มึงพี่ไป อ่ะตอนนี้กลับมาตอบใหม่แล้วเพราะว่าเรือคุณไม่ล่ม
อ่ะ
คุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ่ะ
เอาจริงเลือก
เลือก
ช่วยตัวเอง ไม่ใช่เลือกช่วยเรือตัวเอง
ไม่
เพื่ออะไร
ผมจะเลือกช่วยกัน
เฮ้ย
เอาแล้วไฟลดลงแล้วไฟลงแล้วไฟลงแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยพูดจริงปะเนี่ย
ตอนเนี้ย ประโยคต่อไปที่มึงจะพูดเขาตั้งใจฟังมาก
พูดจริง ผมจะเลือกช่วยกันอันนี้พูดจริงๆจากใจเลยเพราะว่าแฟนคลับอ่ะมีกันอยู่มากมายหลายคนเขารักกันเหนียวแน่นเขาช่วยเหลือกันเองอยู่แล้วแต่กันน่ะตอนนี้เขาเหลือตัวคนเดียวแล้ว
อ่ะ มึงไม่ได้ยินใช่ไหม มึงไม่ได้ยินอะไรใช่ไหม
แต่กูช่วยมึงนะกัน
พ่อแม่กลับบ้านแล้ว ไม่มีใครอยากยุ่งกับกันแล้วแม่
แข็งใจไว้แข็งใจไว้
แต่กูสุดท้ายแล้วกูช่วยมึง เพราะกูช่วยมึง
ขอบคุณว่ะ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณจริงขอบคุณจริง รู้ว่าเขารักผม รู้ว่าเขาเป็นห่วงผมแล้วเขาก็ แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์จริง ผมไม่รู้มันจะทำงั้นจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าเมื่อกี้ขอบคุณสำหรับคำตอบมากๆที่มันทำให้คนเขาได้โหดีใจกรี๊ดแล้วกูอยู่คนเดียวตอนนี้
จริง
อ่ะขอบคุณมากจบไปคำถามที่มึงตอบจบไปแล้ว
ได้ จบแล้ว
นะครับผม และก็มาถึงคำถามของคนสุดท้ายนะครับ ซึ่งเราจะไม่จัดแล้ว เนื่องจากว่าคำถามจากเมื่อวานนี้
อยาก
คุณยังตอบไม่ชัดเจน
เออ
อย่าใช้คำว่าไม่ชัดเจน คุณยังไม่ได้ตอบด้วยซ้ำ
ตอบแบบ เอาจริงนะแบบ ไม่สมศักดิ์ศรีอะพี่ มันไม่ได้อะมันต้องแมนแมนใจใจ
คุณบอกว่า นี่คือครอบครัวของเรา นี่คือบ้านเราเราพูดอะไรไปเขารู้อยู่แค่นี้
เออ เนี่ย ใช่
รู้อยู่แค่นี้ใช่ไหม
เออคนในบ้านเรารู้ไปเขาก็คุยอยู่แค่ในครอบครัว
เขาไม่แชร์ เขาไม่ได้กดอะไรแบบส่งคลิป
เออ ว่างๆเขาก็เดินไปข้างบ้านนิดหน่อยอย่างเงี้ย
เขาไม่แชร์ เขาไม่แชร์มึงใช้คำว่าเขาไม่แชร์ เมื่อวานเล่นเสร็จกูไปดูทวิตเตอร์เต็มไปหมด
อะไรอุกะอุกะ
เขาแชร์ให้คนในครอบครัวดูไง
ทุกอันทุกอัน
เขาแชร์ให้คนในครอบครัวดูอีกทีหนึ่ง
ในครอบครัวโลกไซเบอร์ของเขา
ใช่ ใช่ มีหลายคนใช่ครอบครัวใหญ่
อ่ะคุณจะถามอะไร
อ่ะ
คุณจะถามอะไรผม
มึงถามว่ากูเจ็บอยู่เมื่อกี้นี้กู สลดใจอยู่
ผมจะถามคำถามเดิมว่า สรุปแล้ว
ตาคุณอย่าลอย
สรุปแล้ว ชีวิตนี้
ครับ
พี่รักใครมากที่สุด ห้ามตอบแม่
ห้ามตอบลิศกับกัน
ห้ามตอบแฟนคลับ
ห้ามตอบผู้มีพระคุณ
แล้วก็ห้ามตอบเต่าทะเล พี่ต้องพูดออกมาเป็นชื่อบุคคล
ครับ
ถ้าพูดเป็นบุคคลไม่ได้ให้เป็นตัวย่อ เช่นนช อะไรนชมันมีตั้งหลายชื่อ นชน้ำชา น้ำชา
มีช้อยดีกว่า มีช้อยเลือก
เออกอไก่น้ำชา
ก็ไก่น้ำชา
ขอไข่ เหน็บชา ฮะ
คนบ้าชื่อเหน็บชา
อ้าวเวลาคุณแม่เขาคลอดลูกเขาคลอดตอนมีอาการอะไรอย่างเงี้ยไงตอนคลอดเป็นเหน็บแม่ก็เลยตั้งชื่อน้องเหน็บ
มึงอย่าว่า เขาแถะมึงก็แถะ
เออ กอไก่นี่น้ำชา
น้ำชา
ขอไข่เหน็บชาคอควายมึงพูด